Little bit of excitement for our main hero, Sam, Captain America. Oh, see, that's much better. I like that.
ในวันที่ผมได้ลงวิดีโอ Captain America Brave New World นะครับ ผมเพิ่งมารู้ครับว่าเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เขามีการจัดงาน เอ็ม ซี เอ็ม London Comic Con สองพันยี่สิบสี่ หรือพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นงาน Comic Con นั่นแหละครับ ที่จัดขึ้นที่สหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ ซึ่งในงานนี้นะครับมีการเปิดเผยตัวอย่างสินค้าจาก Captain America The Brave New World ที่จะมีการจัดจำหน่ายในเดือนธันวาคมปีนี้แล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านที่เข้ามาดูวิดีโอตัวนี้กัน พวกคุณเองก็น่าจะเป็นนักสะสมแบบเดียวกับผม หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ตั้งตารอจะอุดหนุนสินค้าลิขสิทธิ์จาก Captain America The Brave New World แบบเดียวกับผมเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วในวิดีโอตัวนี้ผมเลยมีตัวอย่างสินค้าจาก Captain America Brave New World มานำเสนอให้พวกคุณได้ดูกัน เรามาดูกันสิว่าสินค้าจาก Captain America The Brave New World นั้นมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมครับเริ่มจากสินค้าลิขสิทธิ์ที่ผลิตโดยบริษัท Hasbro กันก่อนเลยละกันนะฮะ บริษัท Hasbro นี้นะครับผมถือครองลิขสิทธิ์ของฝั่ง Marvel อยู่แล้วนะครับ และพอเราพูดถึงบริษัท Hasbro เราก็ต้องพูดถึง Marvel Legends Series เช่นเดียวกัน ในไลน์ของ Marvel Legends Series นี้นะครับผมมีฟิกเกอร์ออกมาทั้งหมด สาม ตัว สาม คาแรคเตอร์ด้วยกัน เริ่มจาก Marvel Legends Series กัปตันอเมริกาซึ่งในกล่องนี้นะครับผมมาพร้อมกับ Action Figure ของแซมวิลสันขนาด หก นิ้วที่อยู่ในชุดของกัปตันอเมริกาชุดที่สอง มีแพ็คหลังมาให้ สอง รูปแบบ มีชิ้นส่วนปีกของไวเบรเนียม มีมือมาให้ สอง รูปแบบ มีส่วนของหมวกหรือหน้ากากนะครับมาให้ด้วย และมาพร้อมกับคู่หูของเขานั่นก็คือ Red Wing ใครที่เป็นแฟนของ Marvel Legends Series หรือว่าใครที่เล่นในไลน์ของ Marvel Legends Series อยู่แล้ว ผมเชื่อว่าพวกคุณน่าจะรู้คุณสมบัติของไลน์นี้เป็นอย่างดีนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคงจะไม่สาธยายเยอะก็แล้วกัน ตัวของฟิกเกอร์ที่เห็นณตอนนี้ที่เป็นภาพ Digital Rendering นะครับผมทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือว่าตัวของฟิกเกอร์ออกแบบมาได้เหมือนกับในตัวอย่างเป๊ะๆเลยนะครับผม ซึ่งในตัวอย่างสินค้าที่เขาเอามาให้เราได้ดูกัน ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ และคุณภาพก็ตามนั้นนะฮะ ตามสไตล์ของ Marvel Legends Series อยู่แล้วนะครับผม ต่อมาเรามาดูกันที่ Marvel Legends Series Red Hulk กันบ้างนะครับ Action Figure ตัวนี้ก็เป็น Hulk สีแดงนะครับผม ในกล่องเนี่ยมาพร้อมกับมือ สอง รูปแบบ แล้วก็หัว สอง รูปแบบนะครับ ตัวของ Hulk นะครับ พูดตามตรงว่าผมไม่ได้จะชื่นชอบเท่าไหร่นะครับ ในตัวของ figure นะ ไม่ใช่ในตัวของตัวละครนะฮะ ในตัวของ figure ที่ทำออกมาน่าจะมีความสูงประมาณ น่าจะประมาณ แปด หรือ เก้า นิ้วได้เลยนะครับ เพราะว่าความสูงของ figure เนี่ยเขาต้องทำตามให้เหมือนกับความสูงในภาพยนตร์นะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าตาการดีไซน์เอาจริงๆแล้วหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกับคุณแฮร์ริสันฟอร์ดที่รับบทเป็นแทนเดเรียส รอสที่เราเห็นในตัวอย่างภาพยนตร์เท่าไหร่นักนะครับ อันที่จริงแล้ว figure Hulk ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับ figure Hulk ที่ออกมาในลายของ The Avengers Endgame ที่เป็น Bruce Banner นะฮะ มีความคล้ายๆคลึงกันอยู่แต่ว่าไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะฮะ แต่ว่าใครที่ไม่ได้สนใจเรื่องของหน้าตา ใครไม่ได้สนใจเรื่องของความเหมือนอยากได้ Action Figure Red Hulk สักตัวหนึ่งมาเก็บไว้ในคอลเลกชัน figure ตัวนี้ก็ไม่น่าจะทำให้คุณผิดหวังแต่อย่างใดนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับผมที่ออกมาในลายของ Marvel Legends Series ก็คือ Marvel Legends Series Marvel Falcons นะครับ ซึ่ง figure ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ เป็น figure ตัวหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอให้พวกคุณได้ดูกันมาก อันนี้ผมขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ผมได้รู้ว่าวากินทอเรสจะมีบทบาทสำคัญเหมือนกันในจักรวาลของ เอ็ม ซี ยู เขาจะมาปรากฏตัวในกัปตันอเมริกาภาคที่สี่นั้นเนี่ย ผมก็จินตนาการแล้วก็คิดไว้ก่อนเลยว่าตัวของรูปแบบชุดดีไซน์ costume เนี่ยน่าจะมีการหยิบยกมาจากในหนังสือการ์ตูนแน่นอนนะครับ ก็คงจะต้องหยิบในส่วนของเฉดสีหรือว่าการดีไซน์อื่นๆเนี่ยเอามาประยุกต์ adapt ปรับใช้ให้เข้ากับจักรวาล เอ็ม ซี ยู นะฮะ ซึ่งในตัวของชุดวาคินทอเรสเนี่ยก็มีภาพหลุดออกมาแล้วนะครับรอบหนึ่งนะฮะ เป็นภาพในการโปรโมทสินค้าผลิตภัณฑ์บางอย่าง ซึ่งผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทใดนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยผมเห็นดีไซน์ชุดแล้วผมแบบ อ่า นี่แหละ ใช่เลย แบบเดียวกับในหนังสือการ์ตูนเป๊ะๆเลย แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นด้านเดียวนะฮะ แต่พอออกมาเป็นในรูปแบบของ figure ออกมาเป็นแบบ digital rendering ผมเห็นชุดนี้ครั้งแรก ผมร้องกรี๊ดเลย มันสวยมาก มันเหมือนกับในส่วนของหนังสือการ์ตูนเลย เขาดีไซน์ออกมาได้เคารพต้นฉบับมากๆครับ มีการหยิบยก element หรือว่าโทนสี การดีไซน์หน้ากากมาจากในตัวของ comic เป๊ะๆเลย ในกล่องนี้นะครับก็มาพร้อมกับ Action Figure Joaquin Torres ในชุดของ Falcon คนที่สอง แล้วก็มาพร้อมกับ Red Wing มาพร้อมกับแพ็คหลังหนึ่งแพ็ค มาพร้อมกับปีกหลังของเขานะครับ และอุปกรณ์สุดท้ายที่ผมชอบมากเลยก็คือส่วนของหน้ากากนะครับ ส่วนของหัวนะครับผมเขาให้มาทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือว่าในส่วนของหมวกที่เป็นแบบคลุมทั้งหน้า คือปิดหน้าทั้งหน้านะครับผมคงจะเอาไว้สำหรับในการบินในความกดอากาศสูงนะครับ ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เปิดปากนะครับ ซึ่งก็อ้างอิงมาจากในหนังสือการ์ตูนเหมือนกันนะครับผม แม้ว่าผมจะไม่ใช่แฟนของ Marvel Legends Series ก็ตาม ผมไม่ได้ซื้อ Marvel Legends Series เลยแต่อย่างใดนะครับ แต่ฟิกเกอร์ของ Joaquin Torres หรือ Falcon ตัวนี้เนี่ย มันทำให้ผมอยากจะเปิดไลน์ของ Marvel Legends Series นี้มากนะครับ หากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจในส่วนของ Marvel Legends Series และสนใจตัวของฟิกเกอร์ตัวนี้ ก็ตั้งตารอกันได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือฟิกเกอร์ทั้งหมดนะครับที่ออกมาในไลน์ของ Marvel Legends Series ปีนี้นะครับ แต่หากว่าคุณไม่ใช่แฟนของ Marvel Legends Series นะครับ ไม่ได้อยากจะซื้อฟิกเกอร์ตัวละพันสองพันขนาดนี้นะครับ ผมก็มีอย่างอื่นมาแนะนำให้คุณเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเขาได้มีการออกฟิกเกอร์อีกขนาดหนึ่งก็คือ Marvel Avengers Epic Hero Series Captain America Brave New World Action Figures นะครับฟิกเกอร์ในลายนี้นะครับจะเป็นฟิกเกอร์ที่มีขนาดความสูงประมาณ สี่ นิ้วโดยประมาณนะครับ แล้วก็มีจุดขยับอยู่ที่ประมาณ เก้า จุดเท่านั้นเองนะครับ แต่ด้วยความที่ขนาดเล็กลงราคาก็ถูกลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะตอบโจทย์พวกคุณนะครับหากว่าคุณเนี่ยอยากจะซื้อฟิกเกอร์ที่มีขนาดเล็กนะครับผมซึ่งณตอนนี้นะครับผมคาแรคเตอร์หรือตัวละครที่ออกมาในลายของ Epic Hero Series นี้นั้นนะครับออกมาทั้งหมด สาม คาแรคเตอร์ด้วยกัน โดยทั้ง สาม ตัวนั้นได้แก่กัปตันอเมริกา Falcon และก็ Red Hulk นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าหากกล่องของกัปตันอเมริกาและกล่องของ Falcon ออกมาเมื่อไหร่ ผมเหมาสองกล่องนี้แน่นอนนะครับ ผมชอบ Action Figure ในลายของ Epic Hero Series มากครับ เพราะว่าขนาดอยู่แค่ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ เก็บง่ายนะครับผม แล้วก็ราคาสบายกระเป๋านะฮะ ในลายนี้ผมคงซื้อแค่ตัวของกัปตันอเมริกาและก็ Falcon เพียงอย่างเดียวนะครับ ส่วนของ Red Hulk ผมไม่ค่อยถูกใจ Red Hulk เท่าไหร่ แล้วก็ผมมี Red Hulk ในขนาด สามจุดเจ็ดห้า นิ้วหรือ สี่ นิ้วหรือ ห้า นิ้วที่ดูดีกว่านี้เยอะมากครับ ผมเลยคงจะไม่ซื้อ Red Hulk ตัวนี้คงจะข้ามไป แต่ก็ไม่แน่พอถึงวันจริงๆ ผมอาจจะซื้อก็ได้ใครจะรู้ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นประเภทที่แบบ เอ Epic Hero Series ก็เล็กไปนะ แล้วก็ Marvel Legends Series ก็สูงแค่ หก นิ้วเองอ่ะ ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ มีอะไรมานำเสนอมากกว่านี้ไหม ทาง Hasbro เองก็มีสินค้าอื่นมานำเสนอให้พวกคุณเช่นเดียวกันครับ เริ่มจาก Marvel Avengers Captain America Brave New World Captain America Flight Mode เป็น Action Figure ที่มีขนาดความสูง เก้า นิ้วนะครับ ตัวของฟิกเกอร์นั้นอาจจะไม่ได้ลงสีสวยงามมากเท่าไหร่นะ แต่การลงสีของเขาคุณก็ดูออกว่าฟิกเกอร์ตัวนี้เนี่ยคือกัปตันอเมริกานะครับ ฟิกเกอร์ตัวนี้มีลูกเล่นหลักๆเลยก็คือว่าคุณต้องบีบขาทั้งสองข้างเข้าหากัน แล้วปีกด้านหลังของเขาก็จะกางออกมานะครับผมเหมือนกับในภาพยนตร์ ในกล่องนี้นะครับผมนอกจากจะมีตัวของฟิกเกอร์ก็ยังมาพร้อมกับโล่แล้วก็หมวกหรือหน้ากากของกัปตันอเมริกาด้วยเช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยากได้ figure ตัวใหญ่ๆ ไม่ต้องการมีลูกเล่นอะไร ทาง Hasbro ก็มีในส่วนของ Marvel Studio Captain America Brave New World Titan Hero Series กัปตันอเมริกาครับ figure ตัวนี้จะอยู่ในขนาดความสูงสูงที่สุดแล้วนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ มีจุดขยับอยู่แค่ ห้า จุดก็คือส่วนหัว ส่วนขา และส่วนแขน การลงสีอาจจะไม่ดีอย่างที่ Marvel Legends ทำนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงขนาดหรือความใหญ่เนี่ย figure ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ตอบมือคุณมากๆ เพราะมันสู้มือคุณดีมากเลย ในกล่องนี้นะครับมาพร้อมกับปีกที่เอาไว้ติดด้านหลัง figure แล้วมาพร้อมกับโล่ที่เอาไว้ติดตรงแขนนะครับ นอกจากตัวของ Action Figure ทั้งหมดที่ผมได้นำเสนอไปทาง Hasbro เองก็มี Role Playing Toy หรือว่าของเล่นที่สวมบทบาทให้กับคุณหนูๆหรือหลานๆหรือลูกเล็กเด็กแดงที่อยากจะเป็นกัปตันอเมริกาด้วยเช่นเดียวกัน เริ่มจาก Marvel Studio Captain America Brave New World Flight Vision Mask นะครับเป็นลักษณะของหมวกนะครับผมซึ่งมาแค่ครึ่งหน้านะครับอ่ะพูดง่ายๆว่าเป็นหน้ากากละกันเนาะก็เป็นหน้ากากของกัปตันอเมริกานะครับผมโดยมีลูกเล่นก็คือว่ากระจกด้านหน้าสีแดงสามารถที่จะปิดลงแล้วก็เปิดขึ้นได้เท่านั้นเองนะครับไม่มีไฟไม่มีเสียงแต่ถ้าเกิดต้องการหน้ากากกัปตันอเมริกาหน้ากากนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับลูกๆของคุณ นอกจากหน้ากากแล้วก็ต้องมีโล่มาให้ด้วยตัวของโล่นี้นะครับผมทาง Hasbro เองก็มีการผลิตตัวของโล่กัปตันอเมริกามาด้วยเช่นเดียวกันเป็น Marvel Studio Captain America Brave New World Nerf Skyshot Blaster นะครับเป็นลักษณะของ Nerf Gun ที่อยู่ในรูปแบบของโล่กัปตันอเมริกา Nerf Gun เนี่ยก็คือปืนยิงลูกโฟมนะครับวิธีเล่นเจ้า Skyshot Blaster อันนี้ก็ง่ายๆครับเอาลูกโฟมใส่ตรงปากกระบอกปืนดึงคันชักด้านหลังหลังจากนั้นปีกทั้งสองข้างก็จะกางออกกดปุ่มสีแดงที่อยู่ตรงที่จับด้านล่างหลังจากนั้นลูกโฟมก็จะยิงออกไปนะครับ ถ้าหากพูดถึง Marvel พูดถึง เอ็ม ซี ยู เราก็ต้องพูดถึง LEGO ด้วยเช่นเดียวกันครับ หลายปีที่ผ่านมานะครับทาง LEGO มีการซื้อลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของภาพยนตร์ เอ็ม ซี ยู หรือในส่วนของหนังสือการ์ตูน Marvel ด้วยเช่นเดียวกัน ทางฝั่ง LEGO เองก็มีการเปิดเผยตัวอย่างสินค้าที่จะมีการจัดจำหน่ายในช่วงธันวาคมนี้เหมือนกันนะครับ โดยสินค้าทั้งหมดที่ออกมาจาก LEGO มีทั้งหมด สาม เซตด้วยกัน เริ่มจาก LEGO รหัส เจ็ดหกสองเก้าสอง Captain America versus Red Hulk Battle มีชิ้นส่วนทั้งหมด สองร้อยสามสิบสาม ชิ้นนะครับ และในกล่องนี้นะครับมาพร้อมกับ brick figure ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน เริ่มจากกัปตันอเมริกา Falcon Root Back Seraph และก็ Red Hulk เป็นที่รู้กันว่า LEGO เนี่ยเป็น line product ที่ค่อนข้างที่จะ spoil ในเรื่องของภาพยนตร์ เอ็ม ซี ยู เป็นอย่างมาก แต่ณตอนนี้เนี่ยเขาคงพยายามที่จะเลี่ยงไม่เปิดเผยเนื้อหาเยอะนะครับ นอกจากตัวของ Brick Figure แล้วนั้นก็ยังมาพร้อมกับยานบางอย่าง อันนี้ผมขอยอมรับตามตรงครับว่าผมไม่รู้เลยว่ายานที่ Ruth Back Seraph เธอขับขี่อยู่นั้นเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร และก็ทั้งสามคนนี้ต่อสู้กับ Red Hulk จริงๆหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์เลยครับ และสินค้าตัวถัดมานะครับก็คือ LEGO รหัส เจ็ดหกสองเก้าหก New Captain America Construction Figure มีจำนวนชิ้นทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเก้า ชิ้นด้วยกัน Construction Figure เป็นลายที่ทาง LEGO พยายามที่จะดันออกมาเยอะมากครับ หลายเดือนหรือหลายปีที่ผ่านมาเราเห็นในส่วนของ Construction Figure นี้ออกมาเยอะมาก เหมือนเขาพยายามที่จะหาอะไรทดแทนนอกจาก Bionicle ซึ่งก็เป็นลายหนึ่งที่ประสบความสำเร็จของทาง LEGO เช่นเดียวกัน แต่ว่า Construction Figure อันนี้เนี่ยไม่ได้มีความแปลกประหลาดหรือว่าแตกต่างจากในส่วนของ figure อื่นๆที่ออกมาเท่าไหร่นะฮะ การต่อเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย เปลี่ยนแค่สี เปลี่ยนโมนิดหน่อย แล้วก็มีการเพิ่ม accessory เข้าไป ในกล่องนี้นะครับ คุณก็จะได้ในส่วนของ brick ที่ต่อมาเป็นกัปตันอเมริกา มาพร้อมกับโล่ไวเบรเนียม และมาพร้อมกับ Red Wing อันเล็กที่สามารถที่จะติดไว้ด้านหลังของเขาได้ และหนึ่งในไฮไลท์ของเจ้าเซตนี้เลยเนี่ยก็คือปีกครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ปีกของไอ้เจ้า Construction Figure ตัวนี้ไม่ใช่ตัวต่อหรือว่าไม่ใช่ brick ต่อนะครับ แต่เป็นเหมือนกับแผ่นแผ่นพลาสติกใสๆเฉยๆนะครับที่เอามายึดต่อกัน ซึ่งก็แน่นอนครับว่าแฟนๆของ LEGO เนี่ยเขาไม่ได้ happy เท่าไหร่นักที่ปีกของตัว figure ตัวนี้เป็นแค่แผ่นพลาสติกใสๆเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ brick ตัวต่อ แต่ผมก็เข้าใจได้นะพอถ้าเกิดว่าทำออกมาเป็น brick ตัวต่อเนี่ยราคาน่าจะแพงมากเลย เพราะว่าการจะทำ brick ออกมายิบย่อยเนี่ยน่าจะยุ่งยากมากนะครับ ถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้ แต่นั่นก็ต้องมาพร้อมกับรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ต้นทุนการผลิตที่เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทาง LEGO คงเลือกที่จะไม่ใช้ตัวต่อที่เป็น brick ทำปีกเลยทำเป็นแผ่นพลาสติกอย่างนี้จะง่ายกว่าเพื่อลดต้นทุน ส่วนลายสุดท้ายนะครับผมเป็น LEGO ในรหัส สี่ศูนย์หกหกแปด Captain America and Red Hulk Figure โดยชิ้น brick ทั้งหมดนะครับจะมีทั้งหมด สองร้อยสอง ชิ้นนะครับ ซึ่ง LEGO ในเซตนี้นะครับเป็นเซตย่อยในลายของ Brickheadz นะครับลาย Brickheadz เนี่ยเป็นลายที่ LEGO เนี่ยพยายามที่จะผลักดันน่าจะเอามาสู้กับในส่วนของ Funko Pop นะผมคิดว่าเพราะว่าการดีไซน์คล้ายๆกันเป็นแบบในส่วนของหัวโตๆแขนลีบๆตัวเล็กๆประมาณเนี่ยครับน่าจะเอามาสู้กับในส่วนของ Funko Pop แต่หากว่าคุณไม่ใช่คนประเภทที่แบบว่าต้องซื้อของเล่นชอบเลโก้เป็นนักสะสมแบบ hardcore อะไรขนาดนั้น อยากจะได้อะไรที่มันจับต้องง่ายๆ เข้าถึงง่ายไม่ต้องยุ่งยากมาก ผมก็มีเซตหนึ่งมาแนะนำให้นะครับ เป็นเซตของ McDonald's ใน Happy Meal ของสะสมที่ทาง McDonald's เนี่ยซื้อลิขสิทธิ์มาจากกัปตันอเมริกาคราวนี้นะครับเขาทำเป็นในส่วนของตุ๊กตาน่ารักน่ารักตัวเล็กๆนะครับผมออกมาทั้งหมด แปด รูปแบบด้วยกัน หากว่าคุณไม่ใช่คนที่อยากจะซื้อของเล่น หากว่าคุณอยากจะได้ตุ๊กตาหน้ารถสักตัวหนึ่งติดไว้ที่รถ เซตนี้หรือว่าลายนี้ก็ตอบโจทย์คุณไม่แพ้กันครับ และนั่นคือทั้งหมดของวิดีโอตัวนี้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่รู้เนื้อหาหลักๆในภาพยนตร์ และเรายังไม่ดูในส่วนของเนื้อหาภาพยนตร์ และเรายังไม่รู้ว่าเนื้อหาในภาพยนตร์เนี่ยจะออกมาถูกอกถูกใจแฟนๆหรือเปล่านะครับ แต่ในฐานะของนักสะสมอย่างเราด้วยกันอยู่แล้วนะครับ มีออกมาก็คงซื้อหมดนะครับผม อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือผมขอบพระคุณพวกคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามาดูวิดีโอในช่องของผมนะฮะ วิดีโอตัวแรกที่ผมลงไป Captain America Brave New World มีคนดูตั้งพันกว่าคนแน่ไม่น่าเชื่อจริงๆ แม้ว่ายอดวิวจะสวนทางกับยอด Subscribe ก็ตาม แต่ผมขอบพระคุณพวกคุณจากใจจริงๆ ที่คุณเข้ามาดูช่อง No Name แบบผมนะครับ ผมจะพยายามลงวิดีโอให้ได้ในทุกๆอาทิตย์นะครับผมทุกๆวันเสาร์หรือว่าทุกๆวันศุกร์นะครับ หากว่าอาทิตย์ไหนที่ผมไม่ได้ทำวิดีโอลงช่องนะครับ ก็ขอให้รู้ไว้ครับว่าผมทำไม่ทันนะครับ แล้วก็อาจจะขี้เกียจต้องการพักผ่อนนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า YouTube เนี่ยเป็นแค่งานอดิเรกของผมเฉยๆเท่านั้นเอง แต่อย่างไรก็ตามขอบพระคุณพวกคุณจริงๆครับที่เข้ามาดูวิดีโอของผม และหากชื่นชอบวิดีโอตัวนี้อยากเสนอแนะอยากให้กำลังใจหรืออยากคุยกับผม สามารถทำทุกอย่างนี้ได้เพียงแค่คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอตัวนี้เท่านั้นครับ ผมชอบที่จะอ่านและก็ตอบทุกคอมเมนต์ของพวกคุณอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ตัวผมกันต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ